สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นไม้แบล็กนะครับ เป็นลูกผสมแบล็กการูด้านะครับซึ่ง ต้นนี้เขาเปิดสี ใบด่างนะครับออก แดงออกชมพูนะครับ ใบเขามีลักษณะโค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับ มีสะโพกตรง คอใบนะครับ ก้านสีม่วงออกแดงนะครับ กระดูกลายเส้นก็สีม่วงออกแดงนะครับ พื้นใบนะครับเป็นลักษณะปื้นเป็นสเตีย ด่างกระจายทั่วใบนะครับ มีลักษณะเป็นปื้นลายแฉลบด้วยนะครับ ใบนี้ก็ตรงกระดูกออกสีแดงนะครับ ใบด่างก็ พื้นใบจะเป็นสีส้มนะครับ ออกสีชมพูนะครับ มีส้มออกชมพูนะครับ ครับก็เป็นไม้สายพัฒนานะครับไม้แบล็กการูด้าซึ่งปัจจุบันก็ เป็นไม้พื้นฐานที่ เราสามารถที่จะ นำพ่อแม่พันธุ์ที่ดีมาผสมแล้วก็ให้เขาเปิดใบด่างออกมาเป็นลูกผสมของแบล็กการูด้านะครับ ต้นนี้ก็มี ลักษณะ ด่าง ชมพูออกแดงนะครับที่เป็น ลักษณะโดดเด่นนะเปิดมาตั้งแต่ใบแรกๆนะครับ ใบเบี้ยเขาก็มีความด่างนะครับ ก็ต้องรอดูเขาเปิดใบต่อๆไปนะครับว่าจะมี ความด่างมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับแต่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับดูจากสองใบล่าสุดก็ มีความด่าง เปิดสีชมพูออกแดงแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับซึ่ง เป็นไม้ สายพันธุ์พัฒนานะครับก็ ต้อง รอให้เขาเปิดใบแล้วก็โตต่อไปนะครับ โชคเก้าชั้น Family ก็เป็นช่อง แนะนำไม้โชคเก้าชั้นนานาชนิดนะครับ วันนี้เราก็มาดู ไม้ต้นนี้เป็นโชคเก้าชั้นสายพัฒนาไม้แบล็กการูด้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามให้กับทางช่องนะครับสำหรับผู้รับชมใหม่นะครับ ก็มีหลายๆคลิปที่เราได้ นำต้นไม้โชคเก้าชั้น แต่ละ สายพันธุ์แต่ละต้นนะครับก็มาแนะนำ ทางช่องเรานะครับก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ